เคยอยู่แบกกล้วย
อืมเบิ่งเด้อบ่เชียงสิเปิดท้าย
เพิ่นน่ะ
ได้บ่อ่ะมาเดี๋ยวบ่เชียงเปิด
บ่ได้
เฮ็ดปลาแดก อืมมาแต่โรงเรียนแล้วบ่เนาะ โอ้เนาะวันยังมื้อนี่
วัน
ฮะ วันพี่เด้อ มื้อนี้วันยังมื้อนี่
ผิดต่อ
อ้า ไปโรงเรียนก็คิดวันเวลาแล้วบัดนี้พี่น้อง <laughs> เอา
วันพฤหัสมื้อนี้
วันประหัสบ่ แม่นบ่ เออเอาเนาะกันวันประหัสก็ถูกต้องซะพี่น้องเนาะ เอาเนาะอ่าทบทวนถามทางเวลาน้องปูนาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมาแต่โรงเรียนกินนี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็ อ่าประมาณเที่ยงนี่แหละพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะกับช่องของทางพ่อน้องเปลวพี่น้องเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็มาหาทางน้องเพิ่นเนาะเพราะว่าสิเดินทางอ่าเมื่อบ้านก่อนเนาะถือว่าขึ้นมารอบนี้ก็โอ้ อ่าหลายมื้อแล้วพี่น้องเนาะหลายมื้อหลายวันแล้วพี่น้องสิบปลายมื้อถือว่าครึ่งเดือนเพิ่งบ่จักเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันที่อ่ายี่สิบเจ็ดแล้วพี่น้องเนาะยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์มื้ออื่นก็เป็นเป็นมื้อสุดท้ายอ่าเป็นของเดือนเนาะ อ่ากลับมื้อบ้านก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะจังว่าจังคุยนํกันเนาะมาบอกทางน้องเพิ่นก่อนเนาะ โอ้เนาะอ่ะไปพี่น้องเนาะ ไปเนาะ อ่ายังบ่ทันสุกอยู่หมากอันนี้ก็เนาะ อ่า อ่าโอ้ทางประตูแล้วพี่น้องเนาะ อืม เบิ่งก่อนเนาะ
สบายว่ามื้อนี้บ่เสีย
เป็นนี่ได้อันนี้เนาะ อึ๊บเบิ่งก่อนยังคิวอยู่สีเฮือนนี่เนาะ
อืม
อืมแน่นหนานี่โรนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หักแล้วอันนี้
ว้าเมื่อวานมื้อนี้บ่เสียงว่า
แม่ลูกเมื่อมื้อนี้เด้อ กลับบ้านมื้อนี้ เอาว่าสิเมื่อแต่เมื่อวานนี่แหละจนบ่ได้ทัน อ่าเลยเมื่อมื้อนี้แหละ
เฮ้ยเอากล้วยกับมะพร้าวนะ
ฮะ
นั่นกล้วยกับมะพร้าวนะ
ของฝากบ่
เลย
โอ้สั่งว่าแท้ ใช้พ่อกับแม่ไปใช้ลูก
ไป ขูดยางบอง
ไปขุดยางบงคือเก่า
เลย
อืมอยู่บ้านนี่บ่
เลย
แก้งแปนี่บ่
เลย
เออไป
เก่งแปรอยู่ไหน
ฮะ
เก่งแปรอยู่ไหน
ยับเข้าไปในพุ่นอีกบ่
เลย
อืม
ไปซอยปลาเด้ขูดซอยปลา
เราไปแต่จังมุ่ง
แต่เช้า
แต่เช้านี่
เลย
เออ
นี่แหละ
เออ
บ่มีเครื่องหยัง
โอ
สภา อัน้นี้
พี่น้องเอ้ย
บ่บุญวันป่าและจองไว้
เออ
อันนี้พอเที่ยงไง
โอเคเนาะพี่น้องเอ้ย
หมดสุกแล้วนี่
บ่เอาไว้กินนะบ่ลูก
บ่
อื
คันจะกินก็เอาอีกโอ้ยนี่
ม บ่เจ้าน่ะบ่เอาไว้กินบ่
บ่
มะพร้าวได้บ่เอาไว้บ่
บ่เด้อกินขึ้นเอาอีกนะ
อืมอันนี้มะพร้าวตั้งแต่มื้อคืนเฮือนพุ่นบ่ลูกนี่นะ
เลย
โอ
จักแสบจักบ่แสบแล้ว
้ โอ้แซ่บอยู่ดอกแต่ว่ามันยังอ่อนอยู่นี่เนาะ
นี่ก็ เลย
อ่ากินน้ำมันเนาะโอ้ผู้ทางนั้นก็มาเลย เออเอาสบายดีลูก
สบายดี
นักเรียนเนาะ
เออ
อืมอันนี้ไผนอนใส่อยู่นอกนี่ลูก
พ่อ พ่อ
พ่อกับแม่นอนอยู่นี่บ่
เลย
จะนอนอยู่ในพุ่นบ่
เลย
อืม
แต่ หมอนเต็มอยู่นะ ในห้องเลย
หมอน อืมเพราะว่ามันบ่มีหม่องไว้เด้เนาะ
เลยคันมีตู้ซองใครแน่
อ่าเป็น อืมตู้มันตู้ใส่เสื้อผ้าเนาะ
เลยใส่เสื้อผ้าแล้วก็ใส่กับ
อืม
หมอนและ
แม่นนั่นแหละ อ่า อันนี้วางไปเลยซั่นบ่
เนี่ย
เออเบิ่งได้บ่
ได้
<laughs>
นี่แหละ
อืมใช่ลูก
ดี
เออเนาะ อืม วางเรียงไปแบบซี่นี่เนาะ
เลย
เออคันอันน่ะ อยู่เฮือนหลังนั้นมีไผนอนน่ะสิลูกตอนนี้
บ่มีเอาไว้แต่เขา
อืมมีมีแต่เครื่องของบ่อยู่หั่นเดี๋ยวนี้นะ
เลยหากก็เสือเฮาก็ไปแดขึ้นอยู่นี่เด้
เออ อ่ามีแต่เครื่องของเนี่ยอยู่นี่กินอยู่พุ้นเนาะ
เลย
อันนี้มานอนอยู่นี่เบิดแล้วเนาะ
เลย
เออเสื้อผ้าหน้าแพรนี่ก็ลายพี่น้องเนาะแต่ว่าห้อยว่างไปแบบนี้เนาะ
เลย
อืม โอเคเนาะโอ้สีพื้นนี่บัดว่าตอนเฮาทาใหม่ๆเนี่ยมันเบิ่งแบบคือว่าคือสีทาเนาะ อ่าบัดพอมาเบิ่งตอนนี้บัดมันเป็นแบบคือธรรมชาติได้บัดนี้ อืมนะพี่น้อง อืมแบบคือธรรมชาติได้
บ่แม่นแดงเนาะ
อืม เออ แต่ว่านี่มันยังล่างอยู่ตัวนี้พี่น้อง อ่ะเนาะกลับออกมาข้างนอกก่อนบัดนี้ ไปอยู่บ่ตอนแรงกะ
ไป
อื
ถือเสียมถือพูนและบ่ได้ถือบ่ได้ไปเรียนเด้เสียหญ้าอยู่โรงเรียน
ม มื้อใดก็
มื้อนี้แหละ
มื้อนี้ไปเสียหญ้าอยู่โรงเรียน
เลย
เสียหญ้าเฮ็ดหยังอะนะ
เสียหญ้าจะปลูกผัก
เสียหญ้าปลูกผัก
เลย
เออ
ตอนแลงนี้ แต่เช้าเรียน
อ่าๆจ้าเลยจ้าลุยเลย
ยังบ่กิน
ได้ยังกินลูก
ยังบ่กินข้าว
ได้ยังกิน
บ่ จักแหละจักได้หยังกิน
บ่ได้ซื้ออ่าแนวกินมาซับ ได้ยังกินทั้งนี้ลูก
มีหากิน
ฮะ ข้าวได้ใช่หนึ่งอยู่บ่
หนึ่งเลย
หนึ่งอยู่เนาะ
เลย
อืม อืม
คันยามสุกมาก็บุญนี่หลายอยู่ได้กิน
ตำบ่หมักแตงบ่เชียงซื้อหมักแตงมาเอาบ่
ตำอยู่
ตำหมักแตงบ่
เลย
อ่ามันได้ไปนั่งอยู่รถพู้น อ่าเนาะเดี๋ยวตำหมักแตงซั่นกะเป็นจั่งใด ตำหมักแตงทอดไข่เนาะ
เลย
<laughs> เฮ็ดกินเป็นอยู่บ่ ตำได้อยู่บ่หมักแตง
มักอยู่ ตำได้
เออฉันก็เอาหมักแตงไว้พักกันตำ กินกับน้องแล้วจังไปโรงเรียนเนาะ อื
เลย
ม
ถ้าบ่บุญมาก่อนไปโรงเรียน
อ่า แม่นนั่นแหละบ่บุญนี่กำลัง อันน่ะออกมาเพิ่นพากันกินข้าวอยู่โทรหากินนี่
เลย
ออกมาก่อน
กินข้าวอยู่นี่ได้ปะ
บ่ได้ลูกเพิ่นสิไปเฮือนทางอัน น้องน้ำพอได้อีกนี่บ่เชียงกันสิเข้าไปพุ่นก่อน
ห้องน้ำบ่ เลย
เอาไปเฮือนน้องน้ำแล้วจังสิเข้าไปหาน้องไซ แล้วก็สิแม่นเดินทางบัดนี้
เลย
อืม หมกข้าวนี่ให้บ่เชียงบ่ได้บ่หรือว่าแบ่ง
ให้พ่อเสียงมันได้
มีจักหน่วยอะนะลูก
จักแล้วจังจังเลย นับหนึ่งสอง
อืม บ่เอาไว้นี่บ่เจ้ากะ
บ่คันจะกินขึ้นเอาอีก
อ๋อ
หลายอยู่นี่กล้วย
ป้าชาคันว่านั่นก็เอาขึ้นรถลูกเดียวกันบ่เชียงสิเอาหมักแตงเอาไว้ให้ตำ
เลย
โจมได้อยู่บ่
จักแล้วได้
ตัวนี้ลูกน้อยแท้เนาะ
นี่น้อยๆนี่
มามารถมาดึงมาพี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวไปเชียงสิโจมก็ได้
ไหน
อ่า หาและขณะนั้นก็บอกพ่อนะเด้อลูกเด้อบ่เชียงมันเมื่อละรอบนี้มาหลายมื้อเลย
เลย
ป้าบักกล้วยก็เนาะ
<laughs> จนสุกดิ
จน จนสุก นี่เนาะนี่เนาะ อ่านี่ต้องเลี้ยงไว้จะบีเด้อนี่เนาะรถแล่นแห้งนี่เน่าเด้นี่ อืม ไปสรุปอ่ะทางนักแก้วตาจับกล้องดูล่ะ อ่าเจ้าก็ย่างตามหลังเด้อ
โดย
ไปปูนาเขาได้บ่ลูกตัวนั้น
ได้ได้
ไปก่อนก็ได้
เคยแบกอยู่กล้วย
อ๋อเอาเนาะข้าวนี่คักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มือแบ่งกันอยู่พุ่นละทีมงานเฮาพ่อกันพากินน้ำข้างทาง กันว่าเมื่อทันเวลาก็สิแวะหาทั้ง อ่าน้อง บุญทวีอยู่พี่น้องเนาะสองพี่น้อง อยู่พุ่นละทางเมืองพุ่นละ อึ๊บ แบกเลยเจ้ากันเนาะ
เคยอยู่แบกกล้วย
อืมมึงเด้อบ่เชียงที่เปิดท้าย
เพิ่น
ได้บ่อ่ะมาเดี๋ยวเชียงเปิด
บ่ได้
อึ๊บ เอา เบิ่งเด้อขึ้นไปเลี้ยงไว้อันนั้นก่อนพี่น้องเดี๋ยวมันสีเน่าหมักกล้วยต้องเฮ็ดไว้จะบี
สุกแล้วเด้
ฮะ
สุกแล้วเด้พอดีกินแซ่บซำนี้
อืม โอ้ยเนาะหมักกล้วยสุก <laughs> เอาเอาเลี้ยงไว้นี่ได้ซะเนาะ
เออ
เด้อ อืม ยังก็
ทำไมละมุนนี้
ได้แล้วมันเป็นยังดอก แม่กัน เอาลูกเอาหมักแตงอ่ะ
เด้อขอบใจเด้อ
เลย ไปพอละไปเบิ่งทางของครัวแล้วก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ
เลย
เฮ็ดของครัวเลยตอนอยู่หั่นบัดนี้เนาะ
จากแล้ว
เนาะอ่ะโอเคลูก
ปิด
อ่ะปิดเลยก็ได้
นี่
ประตูเนาะ ยังขี่ดีขี่มวนคือเก่าบ่รถถีบ
ขี้มวนคือเก่าแหละ
เอ่อมันบ่ได้
บ่สุกปานใด
อ่าโซ่บ่ได้เป็นหยังบ่
บ่ นี่แหละ
จืดบาดนี้บุกของครัวก่อน อืม อ่ามีแต่ข้าวเนาะเป็นเสื้อผ้าหน้าแพร ทำบาดนี้ <laughs> ตัวนี้มีไข่บ่
ฮะ
ไข่ไข่ไข่
บ่มี
บ่มีแหละเนาะ
เลยหมดแล้ว
อืม
นี่แหละเครื่องก็ยังบ่ได้ เอาขึ้นเฮือนใหญ่
เออ
ขนาดขึ้นหนักแหละ
อืมเอา ทางนี้ได้สามียังนี่ลูก
ปอกโค
โอ้เอาสมเจ้าสิเฮ็ดกินอยู่ได้สบายนี่ตำบักแตงบ่หรือว่า
ตำแหละ
คันว่ายังบ่อยากก็แล้วแต่เจ้าเด้อลูกเด้อ
เลย
หรือว่าอยากพากันตำเลยก็ได้ ตำกินแล้วก็จังพากันไปโรงเรียน อืม
บ่ไปสายบะ แก และเอ่อ อยู่ใส่กี่หาเพลงก่อน
โอ้
เอาวะเอาเอาวะ
โอ้ยบ่บ่บ่เอาอยู่เฮือนบ่เช็คมีอยู่
ว่าได้ตำก่อนเลยกัน
อ่าหมักตัวแง่เนาะหรือว่าหมักกระแตบพี่น้อย อ่ายำหลังข้างหลังตับละแม่นละ ตำบ่ปะนี่ตำแตง
เลยเอาขิงก่อนให้น้องไปเอาขิงก่อน
<laughs> เอาคิงเอาไปเฮ็ดหยังคิง
เลย ก็ตำกับมักแดงเลย
เออ ตำใส่คิงน้ำอันนี้เนาะ
เลย ว่าคันใดตู้นี้เอาไว้อยู่นอก ตู้หนึงแล้วก็เอาไว้อยู่ห้องเฮาเนาะนะตู้หนึงคันใด
อืม เห็นแล้วเนาะตู้
นี่แหละ
เออๆเอาตำบัดนี้ ตำนี่มางเดียวนี่ก็เหลือแล้วนี่ แตง เอาไปล้างก่อนก็ได้ลูก
ล้างมักแตงกับ
อ่า ล้างล้างแล้วก็เอามาจัก เนาะ
ล้างมัน
อืมเอาพากันเฮ็ดกินโลดเนาะ อืม
เพื่อน หมูใส่แล้วแล้วบ่บ่เชียง
เรียบร้อยแล้วลูก
ร้อยเลย
เออเรียบร้อยเรียบร้อย รอแต่มื้อขึ้น บ่ได้โทรหากันบ่ซะ
บ่
อ้าว อืมๆ อ่าเอาล้างไว้เบิดหั้นแหละเนาะบ่แล้วก็จังเอาไว้กินทีเดียวเลย แตงซื้ออยู่ข้างทางพี่น้องเนาะอยู่บ้านแก้งจองเขาเจ้าขายแตงอ่าเมนูงามๆ อ่า แบ่งให้ทางน้องวินำเนาะแล้วก็แบ่งให้พี่นำ
นี่
ไปตำหมักแตง เอ่อเฮ็ดส้มๆแหน่จักหน่อยเนาะมันจังแซ่บ
เห็นใส่หยังให้มันสมเด้ บ่มีมะนาวเด้
มักนาวบ่มีเนาะโอ้ อืม
ตำแต่แบบนี้แหละคัน
อืมเอาเฮ็ดโลดเฮ็ดธรรมชาติโลดเนาะ
ได้ขี้
อืม ธรรมชาติโลด โอ้บ่บ่เผ็ดบ่น่ะ
พอแล้ว บ่เผ็ดดอก
โอ้โฮ อืม อืม และไปร่ำไปเรียนก็เนาะเริ่มอันนี้ได้แล้วว่าอ่านออกเขียนได้แล้วว่า
ได้แล้ว
เขียนชื่อได้แล้วบ่
ได้แล้ว
<laughs>
แต่ชื่อหมู่บ่ยังบ่ได้เป็นชื่อหมู่นี่
ฮะ
ว่าไผก็ว่าว่าคันเขียนชื่อชื่อหมู่ได้แล้วเป็น เป็นหนังสือแล้ว
อ๋อ อืมมาลูกอะ เอาขิงมาเลยเนาะ โอ้ตำบักแตงนี่ก็ใส่ขิงเนาะ อื
แซ่บเด้
ม
มักกิน
โอ้ยหอมเนาะหมักแตงก็เนาะ อืม น้ำลายแตกแล้วบาดนี้ <laughs> เออ นะ โอ้
คันใช้ไฟฟ้าแล้วนี่พอว่าคันได้เหลือเงินแล้วก็จะซื้อเอาไว้ลิ้นบ่ ซื้อไว้แล้วจะเฮ็ดห้องน้ำ
อืมมื้อใดซะเพิ่นมาเข้าไฟลูก
บ่จักแหล้วเพิ่น
พ่อเจ้ายังบ่ได้โทรบ่ได้โทรโทรบอกบ่
โทรบอกแล้วเพิ่นว่ายังสั่งเดะยังสั่งเครื่องจะใช้ไฟนี่
อ๋อ อ่ารอแต่อัน เพิ่นมาติดตั้งให้ซะเนาะ
โดย
อืม อืม อืมเนาะหม้อกระทะก็ใช้งานเทื่อเดียวหนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่เจเทิง <laughs>
มื้อนั้นซานก็หมด สอง สอง ข้าวปูนะ หมดไฟ เฮ็ด
มีหยังเกาะ
ไฟ ถูกไฟ
ไฟไหม้เอ้า
เออ มันร้อนเดะ
เออไฟเฮาจุนี่บ่
โดย
เออไหม้อยู่ไสน่ะ
ไหม้อยู่เรือนใหม่นั่นแหละแต่บ่บ่แต่
อ๋อ
เอาไว้ ไหม้ มันร้อนไหม้น่ะ
ดีแล้วสนอมันบ่อันนั้น ระมัดระวังได้ไฟพื้นเนาะช่วงนี้นี่มีแต่ข่าวเกี่ยวกับไฟใช่ไหมพี่น้องไฟไหม้เฮือนไหม้ซาน อ่าอยู่ไสกะมือต่อมือเดินอยู่ลาวเฮานี่
โอ้หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเลย
ฮะ
ว่าหน่วยหนึ่งก็ได้หลายเลย
เต็มเลยบ่
เลย
เออ ปรุงเอาปลาแหลกเปียงนัวใส่เนาะบัดนี้คลุก
เลย
กินบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อตอนใหญ่เลยนี่เนาะ โอ้แท้นี่
พอดีแซ่บได้กินเลย
โอ้ตำนี่มีแต่ตอนใหญ่แบบซี่บ่ลูก
เลยตำต้นหน่อยก็ได้
เอ้า บ้านมังหุ่งบ้านเฮาบ่คือตำตอนน้อยได้ซะ
หมูหุงบ่
มังหุ่งคือตำตอนน้อยแท้
บ่แซ่บตอนใหญ่หมูหุง
<laughs>
นี่แหละประเด็ก
เออเอาเอาเอาเฮ็ดโลดลูกอันไหนมันแซ่บก็เฮ็ดเอาโลด
ไอ้บ่เผ็ดบ่เห็น อืมตำก่อนขิง
อืม จะบ่ทุบขิงก่อนเนี่ยทุบอยู่นอกพี่จังใส่ อืม เอา ตักแล้วบาดนี้เอาเครื่องใส่บาดนี้ มีหยังแน่ ระวังแต่เกลือนะใส่หลายเค็มได้
บ่ฮู้คือกันจ้ะ
ฮะ
ว่าฮู้คือกันตำ
เออยันหวาเนาะ
เลย
อ่าใส่หลายโดดเค็มโดดว้ายน้องนี่บ่คายบ่ได้เนาะ
ล้างออกแล้ว
อ่า <laughs>
โอ้ย โอ้ส่ำนี้จังไหนมันเค็ม
อืม เฮ็ดปลาแดก
ชิมมันก่อน
ใช่
พอดีแซ่บแล้ว
ให้น้องชิมเบิ่งอยู่ฮะ แก้วตาชิมเบิ่งอยู่เป็นจั่งใด อืม
พอดีแซ่บ
พอดีแซ่บโอ้เอาซะเนาะ
กินแล้ว
กินง่ายเลยพี่น้องเนาะอืมเอาพักรถพักกันกินแล้วลูก
ผลิตออก
อืม ตำแตงน้องปูนาปูพี่น้องเอ้ยเนาะตอน
เผ็ด
โหดเนาะนี่ คันสิว่าก็บ่แม่นตำนะคันสิว่าเขาแบบ อ่าชุบมันก็ว่าได้เนาะ
เลย
<laughs> นี่เนาะนี่เนาะ อืมแต่ว่าก็หอมได้ล่ะพี่น้องเอ้ย เอากินกินลูกพากันกิน อืม อันนี้แกงปลาตัวนี้เนาะ
โดย
แกงปลากับแจ่วบ่ แจ่วหมักพริก
มากินน้ำเด้อ
อื มเอาเนาะกินข้าวกับน้องปูนาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ตำหมักแตงเนาะ <laughs> โอ้โหเนาะ แตงเหรอ เออ ประมาณบ่ายโมงเนาะไปเนาะ เอาตามนั้นและสะดุกเด้อ
โดย
มีแต่ว่าบ่เชียงเดินทางเมื่อบ้านก่อนรอบนี้เนาะแล้วขึ้นมารอบหน้ารอบในบ่แล้วบัดนี้ต้องมาเยี่ยมมายามใหม่ อ่า แหละพี่น้องเอ้ยดูก่อน ไปโรงเรียนนี่ใช้เงินอยู่บ่นี่ ฮะ
บ่มีเงิน
ฮะ
บ่มีเงิน
แต่ว่าแต่ว่าก็ได้อันซื้ออยู่บ่ถ้ามีก็ เอาบ่ได้ใช้เงินบ่ไปโรงเรียน
บ่บ่มีเงินเลย
อืม อ่าเนาะ เอาโอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ยเอาลูกอ่ะเดี๋ยวบ่เชียงกันนะเอาไว้ซื้อปึ้มซื้อมิกซื้อซอเด้อ ซื้อกระต้มขนมกินไปโรงงานโรงเรียนเด้อ
โดย โดย
แบ่งกันกับน้องเด้อ อ่าพากันซื้อกินอยู่เด้อซุมเจ้าเด้อ
โดย
อืมเดี๋ยวบ่เชียงก็สิเดินทางไปต่อก่อนบัดนี้ อ่าเอาลูกอ่ะ
ขอบใจเด้
โอ้ยเอาตั้งใจห้ามใจเฮียนเด้อ
อ โดยขอบใจเด้อ
อ่าตั้งใจห้ามใจเฮียนอ่านออกเขียนได้เก่งๆเนาะ
โดย
ไป่ะซะเนาะบ๊ายบายดู
โดยสบายดี
อ่าอ่ะบ่เสียงขอไม้แน่อ่ะพากันกินข้าวรถบัดนี้ซุมเจ้า เนาะตำหมักแตงห้วยๆ กิน อ่าไปเนาะตามนั้นแหละพี่น้องเนาะแวะ อ่ามาบอกทางน้องๆเพิ่นเนาะเพราะว่ามื้อนั้นก็โทรหาพี่น้องมื้อใดเมื่อแวะมานี่เด้อว่าซั่นเนาะ แวะมาแล้วก็เอาเพิ่นเอาหมกกล้วยของฝากของต้อนเนาะพี่น้องเนาะ กับหมาก อ่าพร้าวเนาะ ไปเนาะคลิปนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดินทางไปต่ออีกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเนาะขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าเขามาหับมาชมเป็นกำลังใจให้คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงอ่าสุขกายสุขใจ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสุมีเด้อพี่น้องเด้อเนาะเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้อสบายดี